จริง ๆ แล้วผมไม่เคยซื้อกระบะ MG เข้ามาขายเลยนะครับ คันนี้คันแรก มันพลาดไม่ได้จริง ๆ สภาพคือเนียนมากและราคาได้ด้วยปี 2020 ได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากเป็น 4 ประตูตัวสูงนะครับ สีดำเงาฉ่ำแบบนี้ กระจังหน้าใหญ่ระบายความร้อนไม่ต้องห่วงเดินทางไกลได้สบายๆ ไฟตัดหมอกใหญ่ ๆ แบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ด้วย ล้อแม็ก 20 ยางดันลอปกระจกมองข้างโครเมียม มีไฟเลี้ยวกันสาด4บาน มือเปิดโครเมียมกุญแจ keyless บันไดขึ้นลงซ้ายขวาดิสเบรก4ล้อด้วย ที่ฝาท้ายอยู่ครบนะครับ กล้องมองหลังบินให้ด้วยตรงนี้โลโก้ MG ตรงกลางตัวใหญ่ กันชนเสริมท้ายเซ็นเซอร์หลังให้อีก 2 จุดด้วยกัน สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วที่ภายในคือไฮไลท์เลยเลขไมล์59,000 กิโลเท่านั้นเอง อันนี้เป็นแบบ push start กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวแบบนี้ กระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้ 4 บาน ว้าวสุดๆ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment จัดเต็มระบบคอนโซลเนียน ไม่มีริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งจอใหญ่built-in เดิมมาจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อย ระบบแอร์เป็นแบบ manual ดิสเลให้ด้วย 1 ช่องเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนัง สีดำด้ายแดงทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเนียนกิ๊กส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้จัดว่าเนียนแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิมเพจเดิมมอกอะไรอยู่ครบหมดอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่าง ที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานห้องเครื่องเนียนจัด VIN code ที่เครื่องก็อยู่ด้วยและอาร์ข้างก็อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ FB ระบบเบรก ABS ผ่อน 7,400 ปี 20 นะ ผ่อนแค่ 7,400 ราคา 399,000